ครับก็รวมๆแล้วคือถูกใจมากครับ ยิ่งได้รู้ว่ารถเนี่ยมีตำนานความเป็นมายังไง แล้วรุ่นนี้ได้เอาตำนานกับเทคโนโลยีมาผสมกัน ก็ทำให้ ชอบครับติดใจเลยครับ
Indian Scout Bobber Twenty เจ้ารถ cruiser bobber ที่มีเสน่ห์คันนี้นะครับ ได้ชื่อมาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่ผลิต Scout รุ่นแรกสู่ตลาดโลกนั่นเองนะครับ ต่อมา Indian ทำใหม่นะครับ ยังคงเอกลักษณ์เช่นเดิมนะครับ ยังมีความคลาสสิกเพียงแต่ใส่เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อตอบโจทย์ให้กับพวกเหล่าบรรดา ชาวสูบวี ให้ได้ขับขี่สนุกและยังคงความคลาสสิกในแบบฉบับ Indian นั่นเอง เจ้า Indian คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V-Twin หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซีซี ขับเคลื่อนด้วยสายพาน การทำงานของเครื่องยนต์ค่อนข้างเงียบ ไม่มีอาการสั่นสะท้านให้เห็นเลยนะครับผม อีกทั้งท่อเดิมที่มากับรถเนี่ยผมว่าเสียงเนี่ยเพราะแทบจะแบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยสำหรับ อี พี นี้เราจะมารีวิว Indian Scout Bobber Twenty ให้ชมกันครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นกันครับวันนี้ เราได้ Indian Scout Bobber ยี่สิบมาลองครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองกันครับว่าใช้งานเป็นยังไง ขี่สนุกไหม ครับสำหรับผมนะครับ First Impression ที่ได้เห็นรถคันนี้นะครับ คือสีครับชอบสี แล้วก็ชอบท่าทางครับในการวางเท้าท่าขี่ชอบแฮนด์การขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันครับ อ้าวเป็นไงครับเห็นเห็นเห็นแล้วเป็นไงครับ
คือมันต้องบอกว่ามันมีประวัติยาวนาน ผมเกิดไม่ทันแต่ว่ามัน มันเข้ากับปีสมัยนี้มากครับ
เกิดไม่ทันมึงก็ดูอินเทอร์เน็ตเดี๋ยววะ ดูเบรก
ผมชอบชอบ รูปลักษณ์สวยงามครับผม แล้วก็น่าจะขับในเมืองคล่องแคล่วดี เดี๋ยวไปลองกันว่าเป็นไง
ครับผมก็โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบพวกรถ custom อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับหลังจาก Indian เนี่ยก็ได้ยินมานานนะครับก็ look แรกที่เห็นเลยก็คือพวกสี cut scene ต่างๆนะครับสวยเบาะใบบัวที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับดูจากรูปทรงก็เนี่ยค่อนข้างกระทัดรัดน่าจะขับสบาย
สำหรับการขับขี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
เนี่ย เลี้ยวไฟโคตรแสบตาเลย
ครับก็สำหรับอินเดียนคันนี้นะครับ ก็ครั้งแรกที่เห็นเลยนะครับคือชอบรูปลักษณ์ ดูคิดว่า น่าจะเข้ากับไลฟ์สไตล์คนเมืองครับคือขี่ง่าย มีน้ำหนักเบาแล้วรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำครับทำให้ควบคุมขณะขับขี่ง่าย ส่วนสีเนี่ยครับ ตัวนี้นี่เห็นแล้วถูกใจเลยครับ วัยรุ่นสีกำลังเข้ากับเทรนด์ของ ปัจจุบันสมัยนี้ ก็ได้ขี่ในระยะ ทางไกลเหมือนกันจาก พระรามสองเข้ากรุงเทพช่วงความเร็วต้นที่ออกตัว คล่องแคล่วต่อเกียร์ง่าย รถเข้าเกียร์นิ่ม พอไปช่วงความเร็วไปปลาย สักประมาณร้อยหนึ่งเนี่ยครับต้องการจะแซง เราสามารถเปิดคันเร่งต่อไปได้เลยรอบในมือมีเหลือเยอะ ทำให้จังหวะเร่งแซงทำได้อย่างที่ใจเราคิดนะครับคือขี่แล้วมั่นใจ
Scout Bobber คันนี้คือขับในเมืองคือง่ายมากครับผม มันเป็นอะไรที่ลงตัวเข้ากับไลฟ์สไตล์เมืองอย่างเรา กำลังเหลือ ผมชอบใจให้ Scout การควบคุมรถคือควบคุมได้ง่ายมากเพราะว่าตัวรถมีน้ำหนักเบา
วัยรุ่นขี่ได้ครับ ผมว่าด้วยความเร็วต้นอ่ะผมว่าน่าจะถามว่าวัยรุ่นน่ะน่าจะชอบนะ เพราะว่าขี่กระแทกกระแทกนี่ได้อยู่นะครับแบบสาดโค้งหนักๆยังได้อยู่ ตอนนี้ผมได้แค่ลองแต่ตัวภายในตัวเมืองมันก็เลยแบบตอบโจทย์ตอนแบบขี่ไกลๆไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าขี่ในตัวเมืองสนุกเลย ลัดมุดได้สบาย อารมณ์เนี่ยมันจะเหมือนแบบรถแบบ cruiser แบบขี่สบายสบายผู้ดีผู้ดีหน่อย
ครับผมก็หลังจากที่ลอง test drive มานะครับก็เป็นรถที่ขับ smooth ครับแล้วก็ รู้สึกได้ถึงความ chill ความสบายนะครับเหมาะสำหรับขับในเมืองนะครับจะขับช้าขับเร็วก็ขับได้นะครับผมมีความคล่องตัวสูงนะครับเชื่อว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะขับได้นะครับไม่ได้ติดขัดอะไรเลยตัวรถทำมา control ค่อนข้างดี นะครับผม ท่อเสียงก็พอจะให้ feeling ความรู้สึกของเราในส่วนของตัว cruiser ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับในทุกเส้นทาง ผมว่าความชอบของผมมันคือความลงตัวของรถนะ มันถูกออกแบบมาเพื่อที่แบบ ไม่ต้องแต่งอะไรมากแล้วอะครับรู้สึกว่ามันลงตัวของมันแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ดีครับ สบายมาก
ต้อง Indian ครับ
ทำไมไปไหนแล้ววะ
Indian Motorcycle Thailand เนี่ยเขารอ touring
มี touring เข้า
ใช่มี touring เข้าเดี๋ยว touring
ไอตัวที่แข่งกันนี่ป่ะ King of Badger
ใช่ใช่ครับเออนั่นแหละครับ
อ่า
New Challenger เดี๋ยว New Challenger มา
เอาเอามาขิง อาร์ จี หน่อย
เออเดี๋ยวถ้า New Challenger มาเนี่ยเดี๋ยว Indian เขาจะเอาพวก touring มาให้เราลองขี่เทียบดูกับว่า ไป seg segment เดียวกับฮาร์เลย์ตัวไหนตัวไหนตัวไหนแล้วเราจำลองขี่กันครับเออขอบคุณมอไซค์สวยๆจาก Indian Motorcycle Thailand ครับไงถ้าชอบแล้วเข้าไปดูได้ที่ศูนย์บริการได้เลยครับสวัสดีครับ